ทำอะไรดึกๆดื่นๆเหรอจ๊ะ
เอ้าเก็บแมงเม่าไปให้ปลานี่มาเบิ่งนี่
<laughs>
มาเบิ่งดูนี่
เปิด
มันมีหูมันตัวใหญ่หั่นน่ะแม่ว่าสิเอิ้นลูกมาเก็บอยู่
แล้วก็
ขึ้นจากหูเนี่ยลูกแมงเม่าใหญ่
ใส่หูมัน มึงดู
เข้าปาก
ใส่หู
จะหูอยู่หม้องใดอยู่ในกกเสาเฮานี่
นี่
อืมมันหมุนไม่ทัน
เด้เห็นบ่คะเห็นบ่คะจิ้มๆเลย
คือว่าเอากับ
ลูกเก็บไปให้ปลาวิตามินมาได้นี่ก็ได้ปลา
กะคุ
จักแล้วเฮาบ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้
เออเขากับบ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้คือกัน โอ้ย มันบิดเข้าตา
เฮาก็อยู่สิแหละบ่นี้ก็ได้ แต่ว่าอึ่งแม่ละแนมเอ้าคือหลายแท้ว่าจิ
เต็มหัว
หัวแม่บ่
หัวเรานี่เลย เออเก็บไปให้ปลาดุก
นี่ในบ้านสวนติ
อืม
เบิ่งเอาโลดไป
เก็บแมงเม่าไปให้ปลาดุกไป
คน คนบ่เคยเห็น คนเคยเห็นมาเบิ่งเอาโลดบ้านสวนนะ มันดีคือดีแมงเม่าบินขึ้นมาเลย
อืม
กับชาวบ้านมีรูแมลงเม่า
ถ้าเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิกวาดมันลงมาได้เบิด
จ้ะ
เขาก็เก็บมันสิแหละ
อื้อหืออีแม่ลองยืนเบิ่งดิ
ถ้าก็มึงดูบ้านสวนมาสิ
เนี่ย
บ้านสวน พอดีพอดีงามเลย โอ๊ย
บ้านสวนชานุชิตถ่ายออกไป
อืมใช่ล่ะ
เอาเหยียบมันตายไปหมด
เห็นหยังซุมนี้สิว่าเนี่ยคนแนมมา
บ่ได้เอากับคูมาเก็บเนาะ
มันอัน
เฮาบ่ได้ขึ้นไปทางเทิงเฮาบ่หาอาจบ่เห็นเด้
น้ำมันหน่อยดีเลย
เอามาไปลูกไปคันเห็นมีเอากะละมังใส่น้ำมาก็ได้
ทั้ง ผู้ดำนี่สิ
เจ้าเหยียบหันมีแต่แมงเม่าได้นี่
ใช่
ขาวๆนี่
บ่
ว่า
เต็มทางเลย
มันก็สิเก็บใส่ตัวนี้
กิจกรรมยามดึกนะคะ
เฮ็ดหยังว่าติ
<laughs> กิจกรรมยามดึกหลังฝนตก <laughs>
มันเคอร์ฟิวเหรอ
ฮะ
บ่ซื้อหรือบ่ เอายา
ก็วิวเป็นหยังเขาอยู่ในเฮือน
หมาหัวเนาะ
นำจับจะนำมาจับบ่ติ
อืม เยอะมากเลย
ถ้าเราผู้อื่นน่ะ
เข้าใจละ
เด้
ในเออ
เป็นท้องหยวด
เออได้กินหลายเลย
ฟ้าท้องมันนะ
มันตัวใหญ่ มาแมงเม่าใหญ่
แมงเม่าใหญ่
อืม ที่มันมีสามตัวอึ่งอ่ะ
คันลูกเก็บนี่ มันอิ่มแล้วนี่ ประหยัดหัวอาหารได้นี่
ประหยัดอาหาร ประหยัดอาหารป่า ไปเอาเนื้อตักปลามากวดเลย
<laughs>
ขวบเลย เยอะมากเลย เต็มหัวเต็มหางหมดเลย
เบิ่งได้ละงูออกมาหากินคือกัน
แลบแลบ แลบแลบ นั่นไงอีกตัว เบิ่งมันกิน โอ้ยหลายขนาด เก็บบ่เบิดดอกมือนี่ พูน่ะ
เอาจะเพิ่มคู่อยู่
ขยันเก็บ พูน่ะ แต่ละหยุบ
บ่เบิดอยู่ หลายแฮะ
เอาเข้าตามัน
<laughs>
อ๋อย
เต็มหัวเต็มตาเบิด หลายกระดอก เก็บวนไปจ้ะ ว่ามันดู <laughs> ถ่ายเอง
เอาให้กินบ่กิน
เรื่องหาถ้าเขาไว้ไว้เด้ บ่ได้
โอ้ยากว่ะ
อิหยังสิหา
ดีค่ะ
อืม
แม่เขาป้าหุ่นอ่ะ
เขาเห็นมันตัวใหญ่แล้วเขาสะโอน
เยอะจัด อาหารปลาดุกครับผม โอ้ย มือถึงไหม
หลาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก็ด้วยนะคะ
บ่มันอีมันได้เจาะเต็มเลยบ่ต้องใส่
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ